สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในเพจบันทึกของพี่อ้อนะคะ พี่อ้อมาแล้ว <laughs> ตอนแรกยังคิดอยู่ว่า ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีนะ ยังนึกไม่ออกนะคะ แต่ว่าก็เกิด เหตุการณ์สดๆร้อนๆกับตัวเองเลย <laughs> คือตอนที่ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า มีกี่คนที่อยู่ในเพจบันทึกของพี่อ้อนะคะ ที่เป็นคนที่มีเซนส์ของตัวเองค่อนข้างที่จะ เชื่อถือได้นะคะ เรียกว่าเชื่อถือได้นี่คือเราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองและหลายครั้งว่า ทุกครั้งเลยนะทำไมนะถึงไม่เชื่อทำไมเราถึงไม่เชื่อเซนส์ตัวเองนะ สิ่งที่เราคิดนะนั่นแหละคือคำตอบที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยในหลาย ๆ ครั้งที่เราพิสูจน์แล้วว่าทุกครั้งเลยที่เราไม่เชื่อเซนส์ตัวเองเราก็ต้องมาเสียใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แหละเขาเรียกว่าแสดงว่า เราหรือบุคคลคนที่มีสิ่งนี้เนี่ย เป็นแปลว่าเป็นคนที่มีเซนส์นะคะเราต้องเชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ พี่อ้อก็เป็นคนที่มีเซนส์นะ สมัยที่สาวๆกว่านี้ <laughs> จะยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีเซนส์ที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะคะก็ไม่เชื่อตัวเองเลยก็พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยหลายๆครั้ง กลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่เราไปทำอีกอย่างนึงที่มันตรงกันข้ามมันก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ผิดอยู่บ่อยครั้งในช่วงนั้นๆนะคะตอนหลังพี่อ้อก็จำแต่ละครั้งก็จะคิดเลยว่าต่อไปเนี่ยจะต้องเชื่อเซนส์ตัวเองนะเชื่อเซนส์ตัวเองนะอะไรเงี้ยก็จะบอกตัวเองเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแต่บางครั้งเราก็หลุดเหมือนกันพอเราไปฟังคนหลายๆคนที่เวลามีคนพูดอย่างงู้นอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าเราไม่เชื่อตัวเองเนี่ยเราจะเขวได้นะคะก็ กลายเป็นว่าพอเราไปเอาสมองเหตุผลมาคิดเนี่ยเราก็ลืมที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองก็กลายเป็นว่าสิ่งนั้นนะเราตัดสินใจผิดนะคะก็พี่อ้อก็เลยเอาเรื่องนี้ มาบอก เพื่อตอกย้ำทุกคนนะคะเพราะตัวพี่อ้อเองวันนี้พี่ก็ไม่เชื่อเซนส์ของตัวเอง <laughs> คือไปฟังคนอื่นเข้ามาเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่อะไปกดดู พี่ดู YouTube ใช่ไหมคะพี่อ้อดู YouTube แล้วก็พี่ก็ไปกดดูมันก็จะมีคนที่เขาบอกว่าเนี่ยราศีกุมนะเดี๋ยวจะมีโชคนะมีโชคลาภนะสิ่งที่ให้โชคก็จะเป็นทะเบียนบ้านรถของตัวเองเนี่ยลองซื้อเอาไว้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพี่อ้อยเองอ่ะก็ฝันว่าตัวเองนะขับรถด้วยก่อนหน้านี้นะก่อนหน้าที่จะดูก็เลยคิดว่าก็เลยซื้อทะเบียนรถตัวเองเอาไว้นะคะแต่ว่าในใจนะคิดว่า เราอยากซื้อ17อ่ะ17 17อะไร <laughs> แล้วก็ คิดอยู่อย่างนั้นอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อนะเราซื้อ47เพราะทะเบียนพี่อ้อลงท้ายด้วยว่าจะเป็น47พี่อ้อค่อนข้างจะได้บ่อยมากเลยกับทะเบียนรถตัวเองนะคะก็เลยซื้อ47นะคะไม่ซื้อ17ปรากฏว่า รางวัลเลขท้าย2ตัวใช่ไหม <laughs> ที่ เขาบอกว่าออก17แล้ว ทำไมนะอะไรไม่เคยจำเลยอะไรอย่างนี้ทำไมไม่จำนะอะไรที่เราคิดแวบคิดแวบแวบแล้วคิดบ่อยๆนะอันนั้นน่ะคือปัญญาญาณนะคะรู้หรือเปล่าคะมันคือเซนส์ที่ เซนส์เนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าทุกคนมีนะจริงๆทุกคนมีนะพี่อ้อเคยคุยเรื่องนี้กับพระอาจารย์ที่ท่านเคร่งแล้วก็วิปัสสนาค่ะนั่งวิปัสสนานะท่านจะบอกว่าทุกคนมีเซนส์มีเซนส์ติดตัวมาเพียงแต่ว่าใครจะมีมากมีน้อยอ่ะขึ้นอยู่กับ บุญบารมีที่ตัวเองสะสมมาด้วยในอดีตที่ถือติดตัวมาด้วยและ ที่เราสะสมไว้ด้วยสมาธิอะไรต่างๆที่เราฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้จะทำให้มันชัดเจนหรือแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บุญแล้วแต่การสะสมของเราเลยนะคะทีนี้ เรื่องเซนเนี่ยพี่อ้อจะ <laughs> พี่อ้อค่อนข้างเยอะแต่พี่อ้อก็ไม่ค่อยอยากเล่าอะไรเงี้ยแต่พี่ก็มีเล่าบ้างในเพจบันทึกของพี่อ้อใช่ไหมคะอะไรไม่รู้กัดกัน <laughs> ก็ มีเล่าบ้างเนาะแต่ถ้าจะให้เล่าจริงๆมันเยอะมากเลยอะแต่บางเรื่องพี่อ้อก็ต้องแบบว่า ขอเก็บไว้เป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยแล้วก็บางเรื่องก็เล่าไม่ได้เพราะเล่าไปแล้วเราก็ ถูกดูดไปอยู่ในเรื่องของพลังงานลบเนาะอะไรอย่างงี้เหมือนอย่างเรื่องที่พี่ชายนะคะเรื่องที่พี่อ้อรับรู้ก่อนที่พี่ชายจะเสียอะไรเงี้ยพี่อ้อก็เล่าไม่ได้พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยน้ำตาจะไหลนะคะเสียงจะสั่นเลย เปลี่ยนเรื่องแล้วก็ เรื่องของ พระราชวังจันทร์พี่อ้อก็เล่าเรื่องนี้พี่อ้อก็เล่าไม่จบนะ <laughs> แล้วถ้านึกขึ้นมาเนี่ยน้ำตา จะไหลเลยมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในนะที่อธิบายไม่ได้ แล้วเซนส์นะคะเป็นอะไรที่เขาเรียกกันว่าปัญญาญาณเนื่องจากว่าเพราะว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยค่ะแวบขึ้นมาเนี่ยรู้หรือไม่ว่ามันเป็นอะไรที่ ลิงก์ ที่ถ้าพี่อ้อพูดก็จะยาวมากเลย <laughs> จริงๆก็คืออันนี้ที่เขาเรียกว่า super consciousness นะคะก็คือสมองส่วนที่เป็นแบบ จิตเหนือสำนึกอะค่ะเป็นตัวที่ลิงก์กับสมองของเราเนี่ยค่ะจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกเขาจะทำงานร่วมกันนะคะมันมี3ส่วนใช่ไหมแล้วก็จิตเหนือสำนึกนี่แหละที่เขาเรียกว่า พี่อ้อมองอันนี้คือเขาเรียกว่าปัญญาญาณเขาเรียกว่า super consciousness คือเป็นลิงก์กับ พลังธรรมชาติที่เรา ก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้เป็นให้เห็นเป็นรูปธรรมอะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ สังเกตได้ว่าเขาเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์มากกว่าเราอีกนะคะ เขามองเห็นได้ไกลกว่าเราอีกเห็นเยอะมากอะเอาง่ายๆเหมือนกับถ้าเราสามารถลิงก์กับตรงนี้ได้เนี่ยเราจะรับรู้ภาพเหตุการณ์ที่อยู่ล่วงหน้าหรือเขาจะบอกอะไรเราหรือเขาจะมีดวงจิตอื่น มาบอกเราอย่างเงี้ยแล้วแต่สถานการณ์เลยบางทีเราเห็นเป็นภาพเองบางทีเราเห็นว่ามีดวงจิตอื่นมาบอกเราว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เล่าเป็นฉากๆเลยนะคะแล้วก็เราก็จะฟังแบบชัดมากอ่ะภาพก็ชัดเสียงก็ชัด ในนาทีที่เขาเล่าอ่ะอันนี้พี่อ้ออันนี้พูดจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะพี่อ้อจะแบบพี่จะลิงก์อย่างเนี้ยได้ถ้าเห็นเป็นภาพเป็นเสียงอ่ะก็คือพี่อ้อเห็นจากในนิมิต พี่จะเห็นจากในนิมิต นะคะและโดยมากก็คือเป็นนิมิตที่ในจังหวะที่เราหลับ และเป็นคลื่นความถี่ที่ เหมือนกับเราจะไปลิงก์กับดวงจิตอื่นน่ะ ได้ ตรงเนี้ยมันคือพี่อ้อพิสูจน์ไม่ได้นะแม้แต่ตัว ดร.นโปเลียนฮิลเองก็ยังบอกว่ามันพิสูจน์ยากมาก ในเลเวลนี้นะคะก็คือดวงจิตไปสื่อกับดวงจิตอื่นนะคะก็อย่างของพี่อ้อยเองเนี่ย ถ้าเขาต้องการจะบอกอะไรเนี่ย เขาจะให้พี่อ้อยเห็นนะเห็นแล้วก็เห็นเป็นภาพแล้วมันเขาก็พูดให้เราเห็นเป็น พูดเลยอะ <laughs> คือ มันมีอยู่หลายเหตุการณ์มากเลยจะเล่าดีไหมเนี่ยมันจะยาว <laughs> เยอะเยอะเยอะมากค่ะทีนี้ เหมือนที่บอกค่ะตัวนี้จะเป็นปัญญาญาณเขาเห็นมากกว่าเราอีกเหมือนกับว่าคนที่มีตรงเนี้ย จะเห็นภาพตัวเองในอนาคตถามว่าพี่อ้อเห็นตัวเองไหมพี่อ้อเห็น พี่บอกอย่างเงี้ยเลยพี่อ้อเห็น แต่ว่าพี่ก็ไม่อยากเล่าเพราะว่า อะไรก็ตามที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงพี่อ้อจะไม่อยากเล่าพี่จะไม่เล่าเลยนะคะแต่พี่บอกว่าพี่อ้อรับรู้เรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยรับรู้เรื่องพวกนี้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีสิ่งเหล่านี้นะคะ เราต้องหมั่นรักษานะคะแล้วก็ คิดดีพูดดีทำดีโฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็สภาวะจิตดีอารมณ์ดี นะคะ พวกนี้คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะ รักษาสภาวะจิตที่ดีๆนะคะแล้วก็ เมื่อเราเกิดความรู้สึก ที่อยู่ในเลเวลที่มันอยู่ในเลเวลดีๆนะคะอยู่เขาเรียกว่าถ้าศึกษาลึกๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าตรงนี้ว่ามันเป็นการสั่นสะเทือนใช่ไหมคะแล้วก็มันจะเป็นคลื่นพลังงานใช่ไหมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่ไปลิงก์กับคนที่มีคลื่นพลังงานเดียวกันได้หรือสิ่งที่มันมีคลื่นพลังงานระดับนี้ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะเราต้องรักษาระดับพลังงานเราไว้นะคะแล้วก็การทำสมาธิเนี่ยการทำสมาธิจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวนะคะนอนสมาธิก็ได้หรือขณะที่เราทำงานเนี่ยเราก็ฝึกสมาธิได้อย่างตัวพี่อ้อเองเนี่ยพี่อ้อก็ทำเวลาพี่อ้อทำงานพี่ก็ฝึกสมาธินะคะก็ ทำไปเนี่ยเราก็มีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เราทำอันนี้เขาก็เรียกว่ามีสมาธินะคะจิตใจจะโฟกัสกับสิ่งที่เราทำเนาะ เงี้ยทุกคนก็ต้องฝึกพี่อ้อมองว่าต้องฝึกนะแต่ว่าพี่อ้อก็มาแชร์เรื่องนี้เพราะว่าเราอย่าดูถูกเรื่องนี้นะเรื่องนี้มันมีจริงพี่ confirm ด้วยตัวพี่เองเลยพี่เนี่ยอยู่กับสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆละแต่ว่าสมัยก่อนพี่อ้อจะไม่เชื่อว่าพี่ยังเด็กเกินไปพี่ไม่รู้ว่าพี่เป็นคนมี sense นะพี่มารู้ตอนที่พี่โตแล้วนี่แหละมาเจอเหตุการณ์บ่อยๆพี่ก็เลยจำมา